สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องสวนของเราก่อนแรกนะคะ ก็ไปดูกันเลย ไปรับชมที่สวนต้นมะนาว นี่คือต้นมะนาวเนี่ยลูกมันก็ยังสีเขียวๆอยู่นะคะ มันก็ยังเป็นลูกอยู่ แล้วเราก็ จะไปดูต้นกะเพรากันก่อน นี่คือต้นกะเพรา แต่ตอนนี้มันเริ่มอยู่งอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็คือต้นกะเพรา แต่อันนี้มันยังไม่แก่นะ แต่ดอกตรงเนี้ยมันเริ่มจะหัก ดอกกะเพรานะคะ ก็เริ่มจะตายกันหมดแล้ว เราไปดูกันที่ต้น นี่คือใบต้นกล้วยนะคะ ใบมันก็ใหญ่กว่าดอก ต่อไปต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวเหมือนเดิม แต่มะนาวนะคะลูกมันเล็กมาก ตอนนี้ก็ยิ่งเล็กมากกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็นี่คือต้นมะพร้าวนะคะ นี่คือต้นมะพร้าว แต่ตอนนี้มันก็น่ายังจะกินไม่ได้นะคะ นี่คือใบอะไร นี่คือใบไม้นะคะ แล้วแล้วก็จะไปดูใบ ใบมันเริ่มจะหมดแล้วอะยังมาดูไม่ได้แล้ว ไปดูใบไหนดีอะแล้วพาเขาไปดูดอกอะไรทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่มันจะเป็นต้นดอกไม้นั่นเองนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูดอกไม้นะคะ แต่นี่ก็คือคือดอกสีแดง อืมใบมันเริ่มจะหายหมดแล้ว แต่ดอกมันน่ารักก่อน แล้วก็จะพามาดูดอกนี้นะคะ นี่ก็คือดอกแบบพวกดอกนี้มันสวยมาก นี่ค่ะดอกเนี้ยเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ดอกนี้สวยมาก มันเป็นสีชมพูอะสีชมพูสวยมากเลยค่ะ แล้วทุกคนนะคะ เราก็จะพามาดูอันนี้ ดอกนี้ก็เหมือนกัน แต่เนี่ยเป็นสีแบบขอบแดงๆนะคะ แล้วก็นี่คือดอกบัวนะคะ ที่ใครจะมาจุ่มน้ำหรือดึงมันก็ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูต้นไม้ตรงนู้น ไปดูกันเลย นี่ก็คือ นี่ก็คือไม่รู้นะคะ มันเป็นดอกอะไร แต่พี่ว่ามันสวยดี
ไม้ด่าง
ดอกไม้ด่าง
ดอกไม้ด่าง
สวยแล้ว นี่ก็คือเรือดอกเหมือนเดิมที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ใบมันเกะกะนะคะ ก็เหมือนดอกเดิมที่เขาปลูกอยู่ตรงนู้น อุ้ยอันนี้ดอกอะไรอ่ะ มันเหมือนว่ามันจะแบบ จะแบบ แบบไม่ไหม้หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่
ไม้ ไม้ ไม้ด่าง
ถ้าดอกไม้ด่างมันก็จะเริ่มดำ แต่ไม่เสียมพูหรือว่าน่ารักเลย แล้วก็ไปดูฝั่ง ดอกตรงนั้นล่าง นี่ก็คือดอก เอ่อ อะไร
ใบชะมวง
ใบขมวน
ใบชะมวง
ใบขมวน นี่ค่ะ ดอกนี้สีมันเข้มหน่อย คือดอกเหมือนเดิมที่ดอกขมวน แต่ดอกตัวนี้มันเริ่มจะแบบเก่าแก่ไม่ไม่ใช่ดิ มันเริ่มจะแบบ มันมันต้นไม้มันจะตายแล้วอะ เราไม่ค่อยได้ไปรด แต่ดอกที่เหลืออยู่ก็ ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างอีกตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นตรงนู้นกัน นี่ต้นไม้นี่ก็เหมือนเดิม
ต้นเงาะ
ต้นเงาะ
นี่ต้นลำไย
แล้วก็ต้นลำไย นี่ต้น
ต้นผักติ้ว
ต้นมะเขือ
อันนี้
ดอก
อันนี้ต้น พญาเศรษฐี
ต้นพญาเศรษฐี เอาไว้ป้องกัน
นี่อันนี้ นอกบ้านเราก็มี มีต้นมะขามริมรั้วนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะพามาดูด้านนอกกันบ้าง ธรรมชาติมาก
อืม
นี่ก็จะมีดอกที่ เห็นดอกนั้นป้าที่เราจับมันก็จะเขียวอยู่
นี่ต้นมะขามนะคะ
ต้นมะขามนะคะ วิมีอัญชันด้วยอ่ะ ไปดูอัญชันกัน ทำอัญชันกันั
หันหน้ามา ห นหน้ามา
เนี่ยค่ะต้นอัญชัน
เออ
นะคะหนูจะเอาแบบไปกินด้วย ขอเด็ดสักสองสามอัน มันกินไม่ได้เลยว่ะ เอาไปเด็ดก่อนถ้าจะเอาไปกิน แต่เราจะมาดูกันว่ามันจะอะไร เดี๋ยวเราค่อยทำกิน นี่คือมะพร้าวที่มันกินไม่ได้ สกปรก มากเลยต้นมะพร้าวบาเก็ต จะดูตรงไหน
ไปเริ่มใหม่ เอาใหม่เดี๋ยวปู่บอกทีนี้ เขาจะ